สวัสดีครับ ตอนบ่ายๆนะครับ พบกันอีก หนึ่งครั้งนะครับ กับคลิป PVP นะครับซีซั่น5ครับ ใกล้จบแล้วครับเหลืออีก3วันครับ งั้นก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เห็นคุณวูฟ ลงคลิปก็อยากจะลงมั่งครับแหมถึงเสียงเราจะสู้ไม่ได้ แต่เราอาศัยแหลมหน้าออกมาบ่อยๆครับ ก็ใช้ทีมนี้ครับ ก็จะคราวนี้ก็จะมา อธิบายเกี่ยวกับทีมที่ผมใช้อยู่นะครับ ว่ามีจุดเด่นจุดด้อยมีเทคนิคยังไงครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับทีมผมที่ใช้อยู่นี่คือว่าอาศัยลูกขยันของลุงวูฟครับ แล้วก็อาศัยลูกขี้โกงของกัปตันบีเทนครับ ส่วนเอเย่นนี่ก็วาง debuff ด้วยปืน rocket pistol นะครับ ใครไม่มีก็ใช้ เขากวาง dark ซีกิอะไรสักอย่างนี่แหละครับ แทนก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดเกมด้วย Power of Four ครับ เราไปดูเลยครับว่าแท็กติกของผมนี่จะทำงานกันยังไงครับ เน็ตช้าครับ ช้าอะไรวะครับ โอเคครับแม่ rate เจอคู่ต่อสู้ rate ขนาดนี้ก็โอเคครับ พอได้สู้ครับ rate 1860ครับ เอเจนต์อ่านไม่ออกครับ ใครอ่านออกอ่านไปเลยครับ ใครอ่านออกแจ้งชื่อด้วยนะครับ ก็ ดู detail ครับ ทุกอย่างเหนือกว่าผมหมดครับ HP เลือดนี่โอ้โห 6,000 นะครับ มีอย่างมีตู้ attack ผมเยอะกว่าครับ attack ตู้ผมล่อ80,000แล้วครับ defense เยอะกว่าครับ ACC เยอะกว่า EY เยอะกว่าครับ ภาพรวมก็เยอะกว่าครับ แต่อยู่ในข่ายที่จัดการได้ครับ ไปเลยครับ กัปตันบีเทนครับ แล้วก็ วูฟเวอรีนครับ ฝั่งนู้นครับ เอเจนต์ถือขวานหลามมาเลยครับ ก็อย่างที่บอกครับ แบ่งงานกันทำครับ ไอตัวพวกนี้เดี๋ยวให้กัปตันไอตัวที่อยู่บนพื้นให้กัปตันบีเทน stun ได้ครับ ส่วนตัวอยู่บนฟ้าเฮียวูฟโฉบครับ เรียบร้อยครับ เข้าแผนครับติด stun ครับ แล้วก็ เอเจนต์เรานะครับ ยิงไปเลยครับแหมวูฟต้องเสือกอยู่แล้ว โอ้โหไม่โดนครับใครว่าไอ้นงอะ แม่ ถ้าไปวูฟเหลืองนี่เอเจนต์เราก็จะได้เอเลนนะครับ แต่พอดีว่าเดี๋ยวนี้ฮิตวูฟม่วงฮิตวูฟม่วงกันครับเอาตายแล้วเจอท่าเดียวกับพี่วูฟเมื่อกี้ แม่วูฟเราอึดจะไม่ stun ครับบอกแล้วครับไอตัวที่มันยืนอยู่มันบินไม่ได้ครับ ให้กัปตันบีเทจัดการครับ ไม่สตันทักตวงครับแม่โชคเข้าข้างเรามากครับ ไม่เป็นไรครับไม่สตันก็ซัดกันดื้อๆอย่างนี้เลยครับ เสือกแล้วครับเสือกก็เอาไปแดกครับ แม่ หน้า เนี่ยครับแหมวูฝั่งนู้นแกยังขยันเลยครับแต่วูฝั่งเรายังไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ครับ ผมจะบอกทีมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอาศัยลูกขยันของป่าวูฟครับแล้วก็ลูกขี้โกงของกัปตันเนี่ยเริ่มขยันแล้วครับเริ่มขยันแล้วครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยโอ้ได้ turn อีกแล้วครับ อย่างที่บอกครับอาศัยลูกขยันของป่าวูฟครับ ว้าเรียบร้อยครับ ฝั่งนู้นก็มีเทมฝั่งนู้นโดน stun ครับทำอะไรไม่ได้ง่อยแดกครับ ปิดเกมกันเลยครับ เรียบร้อยครับนำไปใช้ดูครับเทคนิคนี้ครับ อย่างที่เคยเรียนครับทีมผมไม่มีผู้หญิงครับก็เลยต้อง ดูไพ่ตัวที่เป็นผู้ชายนะครับก็เลยเอามาเท่าที่มีครับตัวไหนเก่งก็มีวงมีแววหน่อยก็เอามาปั้นกันครับ ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี